สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง กับการ เลี้ยงวัวอีกแล้วนะ ซึ่งก็ห่างหายไปนานมาก ไม่รู้จะนานยังไงแล้วอ่ะ คือแบบ นานมากๆนะครับ อันนี้ก็คือเขาเกี่ยวข้าวโพดออกพอดีนะครับ คือเวลาไอตอนที่ผม ไม่ได้ถ่ายคลิปลงที่หายไปนะครับ ก็คือ ผมขี้เกียจลงคลิปนะครับ ก็ นั่นแหละ เดี๋ยวนี้ก็จะพยายามมาอัพคลิปมาอะไรนะฮะ เพราะว่า YouTube ผมก็ใกล้จะผ่านเกณฑ์ YouTube แล้วนะฮะ ก็จะพยายามทำให้มันผ่านเกณฑ์ นะครับผม ก็ขอบคุณ คุณผู้ชมนี่แหละที่ทำให้ผม มีทุกวันนี้นะครับ มีทั้งเงินเข้านะฮะ มีเงินซื้อกล้องอีกนะครับผม ก็ขอบคุณคุณผู้ชมมากๆนะครับ เดี๋ยวนี้ผมก็จะพยายามอัพ คลิปลงให้เรื่อยๆนะครับผมอาจจะมีเซียนเหนื่อยด้วยนะครับ จะพยายามอัพลง แทบจะทุกอาทิตย์เลยอะ น่าจะประมาณอาทิตย์ละ2คลิปอะไรประมาณนี้น่าจะได้อยู่นะครับ เวลาว่างก็น่าจะ ประมาณนี้แหละ เวลาว่างผมก็ เลี้ยงวัวนะครับ บางคนก็ไปแว้นนะ ซึ่งผมก็แว้นเหมือนกันนะ ผมก็มีรถเหมือนกัน แต่ส่วนมากอะ รถผมจะไม่ค่อยได้ขับเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามัน กินน้ำมัน นะครับ สำหรับเจ้ารถของผม มันกินน้ำมันมากๆ แล้วก็ ถ้ามีทริปนะครับ ผมก็จะเอารถของผมออกมาขับไปเที่ยวนะครับ แต่อันนี้ก็ทำงานไป เลี้ยงวัวไป อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วดูหญ้าดิทุกคน โอ้ นี่ก็คอกนะครับ ไม่ได้อัปเดตนานมากคอก มีทั้งไอ้ฟ้าไอ้ อะไรวะ ที่เก็บฟางนะครับ แล้วก็คอกหมู คอกไก่ แล้วก็เล้าวัวไอ้คอกวัวนะครับ เล้าไก่ไข่ก็อยู่บ้านนะครับผม ไก่ไข่นะครับ เพราะว่า ที่บ้านผมมันกินไข่เยอะ ไม่รู้ยังไงเนาะ กินไข่เยอะมากอะ่ะ ก็เลยแบบพ่อผมก็เลยแบบซื้อไข่ไก่มาไอ้ไก่ไข่มาแบบ เลี้ยงไว้ดีกว่าจะไม่ต้องซื้อเยอะนะครับ เพราะว่าไข่ราคาก็ไม่ใช่ถูกๆเหมือนกันเนาะแผงหนึ่งอะ ปีหน้านี่ก็ ขายได้แล้วนะ เพราะว่ามัน แบบตัวท้องเต็มคอกเลยนะแม่ลูกอ่อนเต็มคอกเลยท้อง เจ้าแดงทับเรียบร้อยนะฮะไม่ได้ถ่ายให้เลยโอ้ทุกคนแล้วก็วัวที่ซื้อมาใหม่นะครับ2ตัวนู้น เอ้ย4ตัวดิครับ4ตัวซื้อมาใหม่ นี่ผมพาไปดูวัวใหม่นี่นะครับอันนี้ก็วัวใหม่อีกตัวหนึ่ง นี่เรียงเลย1 2 3แล้วก็4นะครับผม เป็นตัวเมีย3ตัวนะครับอันนี้ตัวแม่เนาะนี่ ตัวแม่ของเจ้าตัวผู้นู้น แล้วก็คอกเรานะครับ ก็มีเจ้าตัวนี้ท้อง แล้วก็ ตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนู้นตัวนู้นนี่ เป็นไงทุกคน ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ท้องเหมือนกันตัวนี้ด้วยตัวนี้ก็ด้วยสรุปก็คือตัวเมียของคอกผมโดนเจ้าแดงสวบหมดแล้วนะฮะทับเรียบร้อยแต่น่าจะติดแล้วครับเพราะว่า มันติดสัตว์เนาะ เจ้าแดงก็ทับเรียบร้อย เจ้าเฮงของเรา เป็นนี่แม่ลูกเลยเนาะ ดูหญ้าดิทุกคนหญ้าเยอะมากอ่ะ ไม่รู้จะเยอะยังไงแล้วอ่ะแบบเยอะมากๆอ่ะ นี่ก็จะตัวใหม่นะใส่กระดิ่งให้ นี่ก็สูงเหมือนกันนะครับ จะพยายามอัปเดตนะครับขอบคุณคุณผู้ชมมากๆที่ทำให้ผมมีวันนี้นะฮะ ผมอาจจะพูดติดๆขัดๆหน่อยนะเพราะว่าก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนานแล้วแบบ มันแบบยังไงไม่รู้อะ มันไม่ชินนะ ไม่ได้ถ่ายคลิปแบบหลายเดือนมากนะครับ มัวแต่ไปยุ่งแต่การเรียนนะฮะ ซึ่งยังไง การเรียนเราก็ต้องเอามาเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะอันนี้ก็เอาไว้เป็นงานย่อยมานะครับฝนตกเมื่อวานนี้ตกแรงมากเลยไม่รู้จะแบบ ตกแบบทั้งวันน่ะไม่รู้จะยังไงเลยอ่ะ ปีที่แล้วก็ท่วมตรงนี้หมดเลยนะครับนี่ ท่วมขึ้นมาข้างบนนี้หมดเลยคอกผมมันไม่ถึงอ่ะเพราะว่ามันอยู่สูง มันมองแล้วมันแบบภูมิใจนะ เลี้ยงไปแล้วแบบมองไป เหมือนเรามีก้อนเงิน นะครับก้อนเงินเดินได้ <laughs> อะไรประมาณนั้นเนาะนี่ก็คือพ่อผมก็ซื้อมาไว้ให้ผมเรียนต่อมหาลัยนะครับผม นี่ก็คือแบบจุดเริ่มต้นเลยเพราะว่า พ่อผมก็ คิดการใหญ่อยู่แล้วอะ คือแบบ จะทำอะไรก็ต้องทำให้เสร็จอะ ก็คือต้องทำให้ได้อะ ทุกคนฟ้ามืดมาอีกแล้วเนาะ ไม่เห็นหรอกทุกคนอะ ฟ้ามันมืดมาอีกแล้วคือมาอีกแล้วตรงเจ้าแดง เราจะได้ตากฝน <laughs> กลับคอกกันหรือเปล่า <laughs> ก็คือแบบปล่อยกินได้เลยนะทุกคน ดีนะครับที่แถวผม ไอแถวคอกผมอ่ะมันมีหญ้าเยอะมากนะฮะวัวไม่ได้อดแน่นอน ถึงไม่มีหญ้านะครับก็ไปเกี่ยวมาข้างคอกนะฮะเพราะว่าเราปลูกหญ้า อะไรไม่รู้อ่ะที่แบบ เป็นต้น อย่างนี้ นะครับผมขี้วัวพ่อผมก็เก็บไปแล้วนะตอนเช้า เก็บมากองไว้เดี๋ยวหน้าแล้งผมก็อาจจะถ่ายให้อีกทีนะครับเก็บขี้วัว กระสอบละ30ขายนะครับ เอาไปส่งหรือไม่ให้เขามารับเอาเองนะฮะ ดูทุกคนดูหญ้าดิ เยอะมากเขาจะฉีดหญ้าเนี่ย มันมองไปแล้วแบบมันแบบ ยังไงมันแบบ ชื่นใจนะ เนี่ยมันก็อาจจะมีดื้อๆมึนๆกันมั่ง แต่เราก็ไม่ได้อะไรนะฮะ ขอแค่ว่ามันอย่าวิ่งพอเพราะว่าเราตามไม่ทันนะ <laughs> ก็จริงอะมันวิ่งแล้วมันตามไม่ทันเนี่ย มันชอบวิ่งกันเนี่ยไอ้พวกเนี่ย มันเป็นอะไรอะมัน เดี๋ยวจะถ่ายให้แบบ ทุกๆวันเลยก็ได้อะ แต่จะลงแบบยังไงดี จะลงแบบ อาทิตย์ละ3คลิปไป น่าจะได้อยู่นะครับอาทิตย์ละ3คลิป พุธ ศุกร์แล้วก็อาทิตย์ โอเคไหมทุกคน พุธศุกร์อาทิตย์ เดี๋ยวผมจะลงให้นะครับ ก็คือคอกผมอยู่หลังอบต.นะครับ หลังอบต.เทศบาลท้ายดงเลย แล้วก็ตรงนู้นก็เป็น โรงสีข้าวไม่ใช่โรงสีข้าว ไอ้ลานตากข้าวนะครับ ตรงนี้ก็เป็นฝาย ส่วนตรงนู้นก็เป็นสระอบต.นะครับเทศบาลนู่น เทศบาลนะครับ ก็คือเทศบาลคุมหมดเลย <laughs> แถวนี้ผมอยู่แบบ หลายท้ายสุดแล้วอะ ตรงด้านหน้าแล้วก็เป็นถนนใหญ่นะฮะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้เหมือนกัน นะครับผม ทุกคนดูแมลงปอ อ่ะทุกคนตอนนี้ผมก็เดินวนไปวนมาแถวนี้นะ หลังจากที่นั่งเล่นโทรศัพท์แบบในเวลาที่แบบ ยาวนานเยี่ยงหนักนะครับ เดี๋ยวมีอะไรก็น่าจะถ่ายอีกทีนะครับผมทุกคน ตอนนี้ก็ปล่อยให้วัวมันเดินกินหญ้าไปแบบ ให้มันกินให้อิ่มๆนะครับ เพราะว่าหญ้าเยอะมากนะครับผม โอเค ประมาณนี้ครับผม เอาล่ะทุกคนตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับผม สักพักเดี๋ยวผมก็ไล่กลับคอกแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผม ก็อาจจะถ่ายไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่คลิปนี้ก็น่าจะยาวพอสมควรนะฮะ โอเค ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก่อนใครเลยถ้ากดกระดิ่งนะครับผม กดสั่นด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ กดอันเดียวพอไม่ต้องการ2อันนะครับ <laughs> เอาแค่กดครั้งเดียวพอนะครับ โอเค ขอบคุณนะครับ